แดดออกแล้วแดดออกแล้ว แดดออกแล้วทุกคน เฮ้ยมันที่ตัวมันตัวใหญ่อะ อ้าว อ้าว ทุกคนดูสิ ปลาแป๊บควายโอ้ตัวใหญ่มากกัดเป็นไมคาตปูนนะครับกัดดีอะกัดทุกไม้เลย ปลาแปบนะครับโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้โห ปลาแปบควายครับตัวมันล่ำเลย กัดดีจริง อยู่แล้วครับอยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับทุกคน วันนี้เรามาตกปลาที่แม่น้ำวังนะครับ และจุดที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นหมู่บ้านคลองไม้แดงนะครับ ผมจะตกหลังฝายนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ ส่วนเหยื่อที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นเหยื่อ micro spoon ของค่าย King Fox นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดสามเซนน้ำหนักสามกรัมนะ สีส้มทองนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าหมายกันเลย
กัดเยอะกัดเยอะทุกคน นี่วันนี้เล่นปลาแปบดีกว่าอุ้ยอุ้ย โอ้สูบใหญ่อะเมื่อกี้โอ้โหกัดปลาแปบเราอะ ไม่เป็นไร โดนอีกแล้วครับโดนปลาแปบอีกแล้ว ปลาแปบอีกแล้วเดี๋ยวผมขอนั่ง ปลากระสูบใหญ่จะกัดอีกนะครับ ทุกคนดูสิ ปลาแป๊บควายโอ้ตัวใหญ่มากกัดเป็นไมคาตปูนนะครับกัดดีอะกัดทุกไม้เลย สามกรัมตัวนี้ผม ปล่อยเข้าไปดีกว่า อย่างขาวอ่ะบอกให้เลยสีเขาสวยนะครับมาเดี๋ยวผมขอปล่อยเข้าไปเลย กัดเกือบทุกไม้ ปล่อยไว้นี่แหละเดี๋ยวเขาไปได้ แดดออกแล้วแดดออกแล้ว แดดออกแล้วทุกคน เฮ้ยมันที่ตัวมันตัวใหญ่อะ อ้าว อ้าว กระสูบใหญ่ทุกคน โอ้ยบอสครับผมตัวนี้บอส ใช่ตัวที่ตามเรามาเมื่อกี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่เป็นกระสูบใหญ่ครับสูบแม่น้ำวังทุกคน โอเค อุ้ยตัวใหญ่ ตัวนี้ไซส์เป็นโลอ่ะ คนเราได้มาแล้วครับผมกระสูบไซส์โลนะครับแม่น้ำวังแม่น้ำวังโหเดือดจริงๆครับตัวนี้ กัดเป็น micro spoon สีส้มทองนะครับสามกรัมสามเซนครับของ King Fox นะครับตัวนี้โอ้โห ไซส์สวยเลยนะ แต่ตัวนี้ผมขอปล่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอปล่อยไปท้ายๆ ให้เป็นแบบบอสหวังอยู่แถวนี้นะครับทุกคน ให้คนเข้ามาตามหากันนะไป ขอบคุณนะครับ ไปเดี๋ยวเราตกต่อนะ กัดดีมากตอนแรกผมคิดนึกว่าเป็นปลาแปบนะ
มีแต่ฝูงปลาแปบนะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปหัวฝายกันนะ
เดี๋ยวเราตรงนี้นะครับ อยู่แล้วครับทุกคนอยู่แล้ว โอ้โห ปลาแปบครับทุกคน โอ้ยปลาแปบไซส์ใหญ่เลยเนี่ย ดูสิ ไซส์อย่างใหญ่เลยกัดเป็น micro spoon นะครับสีส้มทองนะตัวนี้ เด็ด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  ได้สนุกอยู่นะครับปลาแปบ เดี๋ยวเราปล่อยไปข้างล่างดีกว่า เราจะได้ฝูงไม่แตกเนาะ อุ้ย ปล่อยอัตโนมัติเลยเฮ้ย ตีดูถ้ามีไหม อุ้ยกระสูบครับทุกคน ตัวนี้เป็นนมเป็นกระสูบนะฮะ หนึ่งแต้ม ฝ่ายนี้เด็ดจริงนะครับ ฝ่ายคอไม่แดงนะผม นี่แต่กระสูบทรงยาวๆนะครับ สีเดิมสีเดียวเลยนะครับ micro spoon สีส้มทองนะครับสามกรัมสามเซนของ King Fox นะครับ ไป ครับปล่อยครับไปเลย โอเคไป ไปลองเดินดู ตีตัวนี้ก่อน อุ้ยอย่ากระเด็นเลยอุ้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 ย โยนแล้วอุ้ยหลุดอีกอะ โอ้โหปลาแปบโหดครับที่นี่ เดี๋ยวติดอะไรอะ อ้าวเหยื่อติดเฉยเลยทุกคน ผมต้องลงแล้ว ปลาแปบกำลังกัดเลย อือหือ กระสอบ อุ้ยโดนแล้ว เฮ้ย กัดอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะฮะ กัดดีจริง อยู่แล้วครับอยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว อุ้ยนี่เป็นกระสูบทุกคนเฮ้ย เฮ้ย โอ้ใสสวยด้วย ลงเมียไม่เห็นลงไม่เห็นไอ้ สูบใสดีสูบใสดี ฮึบขึ้นมาบนฝ่ายนี่ โอเคได้อีกหนึ่งแต้มทุกคนฝ่ายนี้เด็ดจริงๆ ส้มทองตัวเดียวเลย ตอนนี้เราอยู่นี่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคนได้ปลาสักสี่ห้าตัวแล้วนะเนี่ย โอเค สีตัวนี้ค่อนข้างสวยนะสีทองนะทุกคนไปขอบคุณครับ น้ำแม่น้ำวังตอนนี้กลับมาใส่นะ อยู่ตรงนี้แหละ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วทุกคน โอ้ยมีคนทิ้งขยะด้วย มาแปบนะครับโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ ปลาแปบควายครับตัวมันล่ำเลย กัดเป็นสีส้มทองอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยกัดอย่างดีอ่ะ โอ้ตัวนี้เต็มมืออะ ไซส์พอๆที่เขื่อนเลยนะทุกคน เขื่อนก็ตัวไซส์นี้แหละอยู่เป็นฝูงเลย ไปเดี๋ยวเราปล่อยเขาไปก่อนนะครับ มีคนแอบมองเราแล้วไป ทุกคนกัดดีมากเลยนะครับแต่เราต้องย้ายหมายแล้วนะไปไปดูหมายอื่นกัน